ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว WIND Clinic สาขาแรกที่เปิดขึ้นมาก็คือสาขาอุบลราชธานีนี่แหละนะครับเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วหมอเปิดคลินิกครั้งแรกอยู่ที่รอบอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง เวลาผ่านมานะครับคนไข้เราเยอะขึ้นนะครับมีการตอบสนองคนไข้อย่างล้นหลามนะครับฐานคนไข้เรามากขึ้นมันจนถึงวันที่หมอ เริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะคลินิกเดิมที่หมอมีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการดูแลคนไข้ละก็เลยเริ่มทำการนะครับคิดที่จะอยากจะขยายทำให้คลินิกเนี่ยเราใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถดูแลคนไข้ได้ดีมากขึ้นครับ พอถึงตอนที่หมอเริ่มจะอยากที่จะหาทำเลแล้วนะครับว่าอยากจะสร้างคลินิกใหม่ขึ้นมาเนี่ยหมอจริงๆเรามองหาหลายจุดหลายทำเลมากนะครับแต่เรารู้สึกว่าตรงที่ที่เราอยู่ตรงบริเวณเชียงกูลตรงเรียกว่าสี่แยกกองบิน 21 เนี่ย มันสะดวกสบายครับคือที่ดินผืนนี้เราสามารถเข้าได้ทั้งสองทางคือสามารถเข้าทางเช่นอุปดิสารก็ได้เข้าทางเส้นเชียงกูลก็ได้และในทางกลับกันสามารถออกทางอุปดิสารก็ได้ออกทางเชียงกูลก็ได้นั่นหมายความว่าคนไข้ก็จะมีความสะดวกสบายในการเข้าถึงนะครับสามารถเข้ามาจอดรถได้จากหลายทิศทางสามารถเข้าถึงคลินิกได้ง่ายขึ้น จุดมุ่งหมายของ WIND Clinic ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปจาก 10 ปีที่แล้วนะครับนั่นคือข้อแรกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด คนไข้ที่เข้ามารับบริการหรือเข้ามารักษากับ WIND Clinic ต้องได้ผลการรักษาที่ดีเยี่ยมจากเครื่องมือที่ทันสมัยและได้มาตรฐานระดับโลกนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องมือทุกประเภททุกอย่างที่หมอเลือกใช้ในคลินิกจำเป็นต้องผ่านการรับรองจาก USFDA หรือมีมาตรฐานระดับ USFDA approve ว่าเครื่องมือนี้สามารถใช้ในการรักษาคนไข้ได้จริงและที่สำคัญนะครับเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดอย่างที่2นะครับ WIND Clinic สาขาเชียงกูลนะครับเรามีการรักษาออกเป็น4 compartment หรือ4 department ดีกว่านะครับอย่างที่1นะครับคือการรักษาเรื่องของ aesthetic medicine คือทำการรักษาเรื่องของความสวยงามให้กับคนไข้การปรับโครงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับการใช้ fillers Botox Energy Based Device Ulthera Thermage เป็นต้นนะครับอย่างที่2นะครับคือกลุ่มที่เป็น aesthetic surgery ครับคือการผ่าตัดนะครับเพื่อทำการรักษาเรื่องความงามไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องชั้นตาบนนะครับจมูกปากคาง อย่างที่3นะครับเรามีการขยาย dimension หรือขยายมิติในการรักษาด้วยการทำให้คนไข้เนี่ย เพียบพร้อมการบริการด้วยการปลูกผมนะครับหรือเป็นศูนย์ปลูกผมถาวรด้วยเทคโนโลยี FUE นะครับ และอย่างสุดท้ายครับเรายังมีศูนย์ดูแลรูปร่างนะครับด้วยการใช้เครื่องมือนะครับที่ทันสมัยในการทำ body contouring หรือการปรับโครงสร้างของรูปร่างร่างกายคนไข้ด้วยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับนอกจากผลการรักษาที่ดีผลการรักษาที่ครบทุก dimension แล้วจำเป็นต้องนะครับได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ WIND Clinic สาขาเชียงกูลเราสร้างขึ้นมาโดยต้องเรียกว่าหมอ พยายามคัดสรรนะครับเลือกเฟ้นนะครับทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่หมอคิดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลักษณะ structure หรือโครงสร้างของ architecture ที่เป็นรูปสไตล์ modern นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกมาใช้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของแสงที่ดีไซน์มาแล้ว กลิ่นเสียงนะครับทุกอย่างคนไข้จะได้รับการบริการระดับ 5 ดาวนะครับไม่แตกต่างจากเวลาเราไปเที่ยวโรงแรมดีๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น WIND Clinic สาขาชยางกูลนะครับจึง ต้องเรียกว่าเป็นคลินิกที่หมออยากที่จะทำให้คนไข้หมอเข้ามาเนี่ยรู้สึกเหมือนมารับบริการจากโรงแรมมีความผ่อนคลายและได้ผลการรักษาที่ดีกลับบ้านด้วยครับ WIND Clinic เปิดมาถึงตอนนี้ก็ 10 ปีแล้วนะครับสำหรับสาขาอุบลราชธานี งาน 10 year anniversary ขอบคุณ 10 ปีที่รักกันที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องบอกว่ามันมีความหมายกับหมอมากนะครับ มันทำให้หมอรู้ว่าหมอมีคนไข้ที่น่ารักเยอะขนาดไหน มันทำให้หมอรู้ว่าเรามีพี่มีเพื่อนมีน้อง มีคนไข้ที่เราดูแลกันมาจนเราผูกพันจนเป็นสิ่งที่มากกว่าคนไข้ไปแล้วเนี่ย มันทำให้หมอรู้สึก ซาบซึ้งนะครับ คงจะไม่มีคำพูดอะไรมากไปกว่าคำที่บอกว่าต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจหมอจริงๆนะครับ และสัญญาว่าตัวหมอเองจะไม่หยุดยั้งนะครับ การพัฒนาเพื่อดูแลคนไข้ของหมอให้ดีที่สุดและดียิ่งขึ้นไปครับ